ในที่สุด Phoenix ก็โดน buff แล้ว Yoru Ultimate Buff KAY/O Nerf ในที่สุดอัปเดต 5.01 ก็ออกมาแล้วนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Prinmill Gaming นะครับ ก็ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ พอดีว่าสำหรับ Valorant ก็ไม่ค่อยมีอัปเดตอะไรใหม่ๆ และช่วงนี้ผมก็ป่วยบ่อยด้วยครับ แทบจะไม่มีเสียงพากย์เลย <laughs> วิดีโอนี้ก็จะเป็นอัปเดต 5.01 อันใหม่ล่าสุดของ Valorant นะครับ ถ้าใครชอบวิดีโอข่าวสารเกี่ยวกับ Valorant หรือ Valorant Content เนี่ย ก็ช่วยกด like กด subscribe ด้วยนะครับ โอเคครับ เราไปเริ่มกันเลย โอเคครับทุกคนสำหรับสิ่งแรกที่ผมจะมาพูดถึงวันนี้ก็คือ Phoenix Buff นั่นเอง เป็นตัวที่ถูก buff ช้าที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่า Phoenix คือตอนนี้ไม่มีใครเล่นแล้ว <laughs> สำหรับ ability ที่ถูก buff ของ Phoenix ก็จะมี 3 อันเลยนะครับ ทั้งหมดเลย อย่างแรก Curve Ball คือ Flash ของ Phoenix นะครับ Flash ของ Phoenix เนี่ยระยะเวลาของการมองไม่เห็นเนี่ยจะเพิ่มขึ้นมาจาก 1.1 เป็น 1.5 นะครับ และก็ Flash Pull Out Animation เนี่ยก็จะลดลงมาจาก 0.7 second เป็น 0.5 second นะครับ ลดลงมา 0.2 วินาที อันนี้ก็จะทำให้ Phoenix สามารถ Flash ได้เร็วขึ้นนะครับสำหรับ ability ที่ 2 คือ Blaze นะครับ ก็คือ Wall ของ Phoenix นั่นเอง หลังจากใช้ Wall ของ Phoenix เนี่ย Phoenix สามารถหยิบปืนได้เร็วขึ้นนะครับสำหรับอัปเดตอันนี้ ก็คือสามารถยิงเร็วขึ้นหลังจากใช้ ability เสร็จนะครับ และสำหรับอัปเดตสุดท้ายคือ Run It Back นะครับ คือ Ultimate ของ Phoenix นั่นเอง หลังจากที่ใช้ ability ไปแล้วเนี่ย Phoenix เนี่ยจะได้ shield กลับมาเหมือนเดิมนะครับ ก่อนอัปเดตเนี่ยคือถ้าสมมติว่าเราใช้ ability ของ Phoenix เนี่ยเกราะของเราก็จะหายไปนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะไม่โดน damage ก็ตาม คือเกราะก็หายไปหมดเลย แต่หลังจากอัปเดตเนี่ยคือเกราะของ Phoenix เนี่ยมันจะอยู่เหมือนเดิมนะครับ ถ้าสมมุติว่าเรามีเกราะนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับอัปเดต Phoenix อันนี้ ทุกคนชอบ Phoenix Buff อันนี้กันหรือเปล่าครับ ในความคิดผมเนี่ย Phoenix Buff เป็นอะไรที่โอเคนะครับ แต่ก็ไม่ได้ถือว่าดีขนาดนั้น buff นี้มันก็ทำให้ Phoenix ทำอะไรเร็วขึ้นนะครับ แต่มันไม่ได้เปลี่ยนอะไรกับ gameplay ของ Phoenix เลย ซึ่งนั่นก็อาจจะเป็นปัญหาใหญ่ของ Phoenix มากกว่านะครับ เพราะตอนนี้เนี่ยมีตัว agent ที่เล่นเหมือนกับ Phoenix เลย แต่ว่าทำหน้าที่นั้นได้ดีกว่า นั่นก็คือ Skye นั่นเองนะครับ Phoenix ตอนนี้เลยก็ไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรนะครับ แต่อย่างน้อยก็ได้ buff ก็โอเคนะฮะ ก็ถ้าใครเล่น Phoenix ก็ อาจจะแบบ happy มากขึ้นนะครับ แต่ก็ไม่มีใครเล่นหรอก โอเคครับสำหรับอัปเดตต่อไปเป็นอัปเดตของ Yoru นะครับ Ultimate ของ Yoru เนี่ยก็ได้ buff มานิดนึงนะฮะ ตอนนี้ระยะเวลาของ Yoru Ultimate ที่เราสามารถใช้ได้ก็คือ 12 วินะครับ จากตอนแรกเป็น 10 วิ เพิ่มขึ้นมา 2 วินะครับ และก็เวลาการปลด Ultimate เนี่ยก็ลดลงมาด้วยนะครับ จาก 1.2 วินาทีกลายเป็น 0.8 วินาทีนะฮะ อัปเดตของ Yoru ก็ดีครับ จะได้บอกว่าเวลาใช้ Ultimate สามารถหาข้อมูลได้มากขึ้นเวลาแบบบุกไป site อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็สามารถแบบว่าฆ่าคนได้ตอนเวลาที่แบบเราปลด Ultimate อะไรประมาณนี้นะฮะ และสำหรับตัวสุดท้ายนะครับ KAY/O นั่นเอง ตัวระเบิด frag grenade ของ KAY/O รัศมีความกว้างเนี่ยได้ถูกลดลงมาจาก 10 เมตร กลายเป็น 8 เมตรนะฮะ แต่นะครับเขาเขียนว่า damage now apply without the need of line of sight นะครับ ซึ่งแปลว่าไอตัว ultimate ของ KAY/O อ่ะมันจะมีตรงกลางอยู่ใช่ไหมครับ วงกลม ก่อนอัปเดตเนี่ย ถ้าสมมติว่า ตัวศัตรูเนี่ยไม่เห็นไอ้ตรงกึ่งกลางของลูกระเบิด KAY/O เนี่ยศัตรูก็จะไม่ได้รับ damage นะครับ แต่ตอนนี้คือลูก grenade ของ KAY/O เนี่ยมันเล็กลงแล้ว แล้วก็สามารถทำ damage ได้โดยไม่ต้องเห็นตรงกลางของระเบิดนะครับ ซึ่งก็เป็นอะไรที่ดีนะครับ และอัปเดตอีกอย่างหนึ่งสุดท้ายของ KAY/O ก็คือ เวลาที่ KAY/O ใช้ ultimate แล้วตายเนี่ย แล้วมันนอนแอ้งแม้งอยู่เนี่ย เวลาเพื่อนไปชุบชีวิตเนี่ยศัตรูจะไม่สามารถได้ยินตอนชุบชีวิตได้แล้วนะครับ ได้ยินแค่ตอนแรกเท่านั้น เสียงชุบชีวิตตอนแรก และมันก็จะเงียบไป ซึ่งถ้าใครเล่น KAY/O ก็น่าจะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่าหลังจากที่อัปเดตแล้วเนี่ยศัตรูเนี่ยจะไม่สามารถรู้ได้ว่า KAY/O เนี่ยมันโดนชุบชีวิตจริง ๆ หรือเปล่า ซึ่งสามารถเล่นแบบว่าใช้ Fake Revive ได้อะไรประมาณนี้นะครับ และนี่ก็จะเป็นอัปเดตทั้งหมดส่วนใหญ่ของ Patch 5.01 นะครับ มันก็มีพวก Bug Fix อะไรพวกนั้นนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยสำคัญมากขนาดนั้น สามารถไปอ่านได้ในเว็บไซต์ valorant นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนชอบอัปเดต 5.01 อันนี้หรือเปล่าครับ ถ้ามีความคิดเห็นอะไรก็สามารถเขียนลงไปในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าอยากให้ผมทำวิดีโออะไรก็เขียนลงไปในคอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ